Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้เอาหนังสือที่ชื่อว่า The Four มารีวิวให้ฟังนะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยอาจารย์สกอตต์ กอลเวย์นะอาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยนิวยอร์กนะครับ New York University ต้องบอกว่าเป็นหนังสือเล่มแรกของอาจารย์ แล้วก็เป็นหนังสือที่ทำให้อาจารย์มีชื่อเสียงเลยนะแต่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างแปลกนะอาจารย์เขียนหนังสือมา สามเล่มนะผมไปอ่านเล่มที่ สอง ก่อนแล้วชอบเลยนะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะชื่อ The Happiness Algebra หรือ The, The Algebra of Happiness เนี่ยแหละนะครับเคยรีวิวไปแล้วด้วยถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับก็อ่านแล้วชอบเลยว่าเอ้ยคนนี้เขียนหนังสือสนุกมากนะเล่มที่เล่มเล่มนั้นเนี่ยจะเป็นเล่มที่อาจารย์พูดถึงในเรื่องของชีวิตของอาจารย์และทำยังไงให้ชีวิตมีความสุขมันเหมือนกับมันค่อนข้างตรงกับความคิดผมอะนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเล่มล่าสุดที่อาจารย์เพิ่งออกก็เลยซื้อมาแล้วอ่านเลยก็คือ The Post Corona นะครับก็ได้รีวิวไปแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะนั่นคือเล่มล่าสุดแล้วค่อยไป track เล่มแรกมาอ่านนะครับจริงๆเล่ม The Four เนี่ยซื้อมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าเอามาดองนะดองไว้นานมากแต่พอได้อ่านสองเล่มหลังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะขุดกองดองแล้วก็เอามาอ่านอีกรอบหนึ่งก็ชอบนะ The Four เนี่ยเป็นการพูดถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ สี่ บริษัทก็คือ Facebook Google Amazon แล้วก็ Apple นะเอ่ออาจารย์กอลเวย์เนี่ยไม่ได้เล่าว่าเออ Facebook ทำอะไร Google ทำอะไร แต่ว่าออกไปในทาง criticize หรือวิพากษ์วิจารณ์การเอาเปรียบของบริษัทพวกนี้นะครับหนังสือผมอ่านเป็นหนังสือแปลเป็นไทยของสำนักพิมพ์ ซี เอ็ด นะเขาเขียนบอกว่าเปิดโปงด้านสีเทาของสี่พ่อมด ไอ ที นะครับอ่ะแล้วชอบนะก็เลยวันนี้อยากจะเอามาเรียบเรียงให้ฟังกันละกันนะครับว่าหนังสือมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเขาเริ่มต้นจากการพูดว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็ชื่นชอบแหละถ้าไม่ชื่นชอบเนี่ยไอ้สี่บริษัทนี้ก็คงไม่ไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้หรอกนะครับแต่เขาตั้งคำถามว่าเป็นเทพหรือซาตานกันแน่นะคือมันมีทั้งด้านด้านบวกซึ่งด้านบวกเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่า Apple เนี่ยมันโอ้โหมันมาเปลี่ยนโลกยังไงนะมันทำให้เราใช้สมาร์ทโฟนยังไง Google เนี่ยถ้าไม่มีเราเดือดร้อนเลยนะ Amazon เดี๋ยวนี้ก็โอ้โหซื้อขายกันแบบสะดวกคล่องแคล่วไม่ต้องไม่ต้องออกไปซื้อตาม ร้านยิ่งยิ่งตอนโควิดเนี่ยโอ้โหยิ่ง Amazon ยิ่งแบบสะดวกมากๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่ง Facebook ซึ่งหลายๆคนก็ติดนะครับเขาก็พบว่าเอาง่ายๆนะเอาเริ่มจาก Amazon ก็ได้นะ ถ้าเทียบกับ Walmart เนี่ย โอ้โหมันมันมันใหญ่กว่าไม่รู้กี่เท่าในในแง่ของมูลค่าทางการตลาดนะ คือพูดง่ายๆว่าราคาหุ้นคูณกับจำนวนหุ้นเนี่ย Amazon มันใหญ่กว่า Walmart ทั้งๆที่ Walmart เนี่ยมันมีไม่รู้กี่สาขา Walmart นี่ก็เป็นยักษ์ใหญ่นะครับ หรือ Facebook เนี่ย ถ้าเราเทียบกับ บริษัทอย่าง General Motors เนี่ยมูลค่าตลาดต่อพนักงานหนึ่งคนนี่ต่างกัน มหาศาลนะ Facebook เนี่ยโอ้โหคือแบบ เยอะมากอะนะครับแต่ว่าในขณะที่ จี เอ็ม นะ General Motors เนี่ยเขามีจำนวนพนักงานเยอะนะ แล้วแล้วมูลค่าทางการตลาดก็สู้ Facebook ไม่ได้คือคนละคนละสเกลเลยก็แล้วกันนะครับอย่างเงี้ยคือคือตัวอย่างว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเข้ามาเปลี่ยนโลกนะ ในปี สองพันหก เนี่ย top ห้า ของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดนะคือ Exxon Mobil ทำเรื่องของน้ำมันใช่ไหม จี อี General Electric นะครับก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ Microsoft Citigroup Bank of America นะในสี่อันนี้มีแค่ Tech Company อันเดียวเองคือ Microsoft ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในอดีตนะ แต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอันดับหนึ่งคือ Apple อันดับสองคือ Alphabet ก็คือ Google อันดับสามคือ Microsoft อันดับสี่คือ Amazon และอันดับห้าคือ Facebook ไม่มีแล้วนะครับพวกบริษัทน้ำมันพวกแบงก์พวกอะไรแบบนั้นไม่มีแล้วนะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็มาเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างที่บอกนะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนจะหาสินค้าให้ท่านทายว่าเขาไป search หาสินค้าจากที่ไหน คำตอบคือ Amazon นะครับถ้าจะหาซื้อสินค้านะอันนี้น่าจะเป็นคนอเมริกันนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ค่อยเป็น Google ไอ้ search ตามแบรนด์ของเว็บของเจ้าของแบรนด์ก็แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองและที่เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อื่นๆนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเริ่มต้นนะคราวนี้ในแต่ละบทเขาจะเจาะลงไปนะผมเริ่มต้นจาก Amazon ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า The Four มันก็มีอยู่สี่ สี่บริษัทเนี่ย นะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสัดส่วนของคนอเมริกันที่สมัครเป็นสมาชิก Amazon Prime Amazon Prime ก็คือคล้ายๆสมาชิกของ Amazon แล้วจะได้คือเราต้องจ่ายรายเดือนรายปีเนี่ยนะแต่ว่าเราจะได้สิทธิพิเศษเช่นสั่งของแล้วไม่ต้องเอ่อจ่ายค่าส่งหรือว่ามาส่งได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ให้ท่านทายว่าคนอเมริกันนี่คือในปี สองพันสิบหก นะครับหนังสือเล่มนี้ออกมาหลายปีแล้วนะ คนอเมริกันเนี่ยเป็นสมาชิก Amazon Prime สักกี่เปอร์เซ็นต์ หลายท่านจะบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมผิดครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบ คือคือเยอะมากนะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเอ่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือนี่คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันจะครึ่งประเทศอเมริกาไปแล้วนะครับ นี่จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ Amazon เนี่ยจะจะเปลี่ยนโลกเลยนะจะรีบเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตคนอเมริกันก็ได้นะ สิ่งที่ถูก disrupt ไปทั้งหมดมีอะไรมั่งเขาบอกร้านเขาเรียกว่าร้านหัวมุมถนนอย่างเงี้ยหาย ห้างสรรพสินค้าเองก็หายนะ ที่เราเดินเดินห้างกันเนี่ยก็ไม่อยู่ห้างนอกเมือง ต่างๆ นานาหายห้างขายส่ง หรือไอ้พวกวอลมาร์ทเนี่ยก็จะหายไปเรื่อยๆ หรือร้านเฉพาะกิจนะครับ พวกนี้ไปหมดเลยนะครับ ไปหมดเลยนะ สิ่งที่ Amazon ทำคืออะไรนะครับ เขาก็เขาเรียกว่า everything store คือเขาก็ขายทุกอย่างในเว็บนะครับ แล้วก็มากวาดล้างไอ้พวกห้างพวกอะไรต่างๆ คนก็สะดวกซื้อเว็บ เอาไม่ต้องไกลครับเอาเอาในประเทศไทยเนี่ย ยุคโควิด สิบเก้า เนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยนะ ถ้าจะเอา share of wallet share of wallet ก็คือ wallet ก็แปลว่าไอ้กระเป๋าตังค์ผมเนี่ย เงินส่วนใหญ่ที่ผมใช้ซื้อเนี่ยออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะไปเจอคนไง เพราะว่าตอนนี้มันก็ติดโควงโควิดกันเยอะแยะมากมายเนี่ย ดังนั้นเนี่ยอย่างในอเมริกาก็เหมือนกัน แล้ว Amazon เนี่ยมันไม่ได้ขายเฉพาะในอเมริกานะ มันขายทั่วโลกเลยอะนะ ผมซื้อหนังสือหลาย ๆ ครั้งที่ผมหาซื้อในประเทศไทยไม่ได้ ผมก็สั่งผ่าน Amazon อีบุ๊กอย่างเงี้ย ผมก็กดผ่าน Amazon นะ จริงๆ Amazon ตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาขายเฉพาะหนังสือนะ แต่ต่อมาเขาขายทุกเรื่องทุกอย่าง มาดูอัตราการเติบโตของราคาหุ้นนะ ตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบหก นี่แค่ สิบ ปีนะ ให้ทายว่า Amazon เนี่ยเติบโตสักกี่เปอร์เซ็นต์อะยี่สิบ สามสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ผิดหมดครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยเท่าเลยนะครับ ในขณะที่พวกห้างค้าปลีกอย่าง Sears เจ ซี พี เจ ซี Penney นะครับ Kmart Best Buy อะไรพวกเนี้ยนะ ติดลบหมดเลยนะ ติดลบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจะเห็นว่า โอ้โห มันมันมามหาศาล แล้วในปี สองพันสิบเจ็ด เอง เฉพาะปี สองพันสิบเจ็ด เองเนี่ยเขาเก็บข้อมูลมานะ พวก Kmart เนี่ยติดลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Amazon เนี่ยเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ขณะที่คนอื่นเข้าไปไม่รอดเนี่ย Amazon ไปหมด ถ้าเราจะแยก category นะ ส่วนแบ่งตลาดหมวดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย Amazon ชนะทุกทุกทุกอันครับ Macy Macy K เจ ซี Penney Kmart แพ้หมดเลย แพ้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่แปลกว่า Amazon ก็กลายเป็นพ่อมดนะครับทางทางทางเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้เจฟเบซอสกลับมาเป็นมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะ ที่เขาเป็นคนที่รวยที่สุดในโลก ในหนังสือเล่มนี้เขาก็เป็นการทำนายว่าเออสักสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรวยที่สุดในโลก ซึ่งวันนั้นก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็จะแข่งอยู่กับอีลอน มัสก์ ใครอะวอร์เรน บัฟเฟตต์บิลเกตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าบิลเกตตอนหลังอาจจะอาจจะน้อยลงแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่งหย่าไปนะ ก็อาจจะสินทรัพย์อาจจะลดลงได้ได้บ้างนะ แต่ Amazon เนี่ยก็ ก็ กวาดทุกอย่างนะครับ กวาดทุกอย่าง รวบกินรวบทุกอย่างนะครับ Prime Member อย่างที่บอกนะว่า คนก็สมัครกันเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ที่น่าทึ่งนะครับ แล้วเขาก็คนคนที่เป็น member พวกนั้นเนี่ยเชื่อไหมครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเขาจ่าย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะ นี่คือรายเดือนที่เขาจ่ายให้ Amazon แปลว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหรียญตีว่าสักสอง สองร้อย เหรียญก็เดือนละ หกพันเนี่ยแล้วเขามีมีคนเท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบหกสิบ ล้านน่ะครึ่งประเทศอ่ะนะเอออาจจะเกินด้วยนะครับเป็นอาจจะเป็นร้อยล้านด้วย นี่ไม่นับพวก non prime ที่ซื้ออยู่แล้วนะ non prime เนี่ยคือไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยก็จ่าย หนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญ Amazon ไม่หยุดแค่นั้นนะครับ Amazon ทำ Cloud Cloud Service คืออะไรคือมันเป็นพื้นที่ให้คนมา เช่าอ่ะแล้วเป็นธุรกิจที่ขายดิบขายดีมาก คือเป็นพื้นที่ cloud อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ เป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้คนมาเช่าใช้เนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีมากทำพวก เอ ไอ พวก Alexa นะ ที่คล้ายๆเป็นเราอยากสั่งอะไรเราก็พูดใส่ไอ้ไอ้เครื่องนี้ ก็ ประสบความสำเร็จ คนก็ซื้อกันเยอะแยะมากมาย เขาถึงเรียก Amazon ว่าเป็นเทพแห่งการทำลายล้างนะครับ คือจะเป็นเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เป็นเทพแห่งการทำลายล้างนะครับ อารมณ์แบบนี้นะครับ ตอนที่เขียนเนี่ยเขาบอกว่า Amazon เนี่ยมีครบแล้วที่จะเป็นบริษัทที่เป็นระดับล้านล้านเหรียญ ซึ่งตอนนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะ ถึงแล้วเรียบร้อย แล้ว ตลาดที่เขาเล่นเนี่ยคือค้าปลีกเนี่ยนะ มันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก มูลค่าอุตสาหกรรมค้าปลีกในประเทศสหรัฐอเมริกาคือ ยี่สิบสี่ trillion คือ ยี่สิบสี่ ล้านล้านเหรียญนะครับ วันนั้นเนี่ย พูดง่ายๆว่า Amazon มาเนี่ยก็ กวาดตลาดพวกนี้นะครับ เขาบอกคนที่เหลือก็คือคนที่ถูกทอดทิ้งนะ เราจะเริ่มเห็นพนักงานแคชเชียร์ตกงาน เราจะเริ่มเห็นพนักงานขายตกงาน พนักงานคลังสินค้าต่างๆตกงาน ก็เหมือนกับเป็นเทพแห่งการทำลายล้างอย่างที่เขาพูดนะ มาถึงบริษัทที่สองที่หนังสือเล่มนี้พูดถึงคือ Apple นะครับ ทุกคนคงเคยได้ยิน Apple อยู่แล้ว หลายคนก็ใช้ iPhone iPad กันอยู่ ผมก็ใช้นะ ตอนนี้ก็ใช้ iPad อยู่เนี่ย ก็จะบอกว่า Apple เนี่ยก็โด่งดังมาจาก Steve Jobs นะ แต่หลังจาก Steve Jobs ได้ได้จากไปแล้วเนี่ย Apple ก็ยังโด่งดังอยู่ดีดีนะครับ อาจารย์ Steve Galloway ก็พูดถึง Apple ว่าเออมันแบบได้สิทธิพิเศษจากรัฐบาลเยอะแยะนะ เขาเรียกว่าเป็น double standard นะเช่นหรือหรืออย่างเช่นรัฐบาลขอข้อมูลจาก Apple Apple ก็ก็ไม่ให้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์เขาเขียนบอกว่ามันมันเป็นการขอข้อมูลเพื่อจับคนร้ายอย่างเงี้ยทำไมคุณทำได้ทำไมคนอื่นเนี่ยเวลาตำรวจเขามีหมายค้นเขาถึงค้นได้ทุกที่ทำไม Apple เนี่ยไม่ยอมนะครับกลายเป็นว่าเขามีสิทธิพิเศษแล้วก็พวก เขาเรียกว่าอะไรนะนักการเมืองต่างๆก็ค่อนข้างเกรงใจอะไรเงี้ยเขาก็พูดถึงว่าเนี่ยมันมันคือสิ่งที่ไม่แฟร์เลยสิ่งที่เป็นสิทธิพิเศษ Apple โด่งดังมาจากอะไรอ่ะเริ่มต้นจากสมาร์ทโฟนนะครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยคือ ถึงแม้ส่วนแบ่งตลาดที่นับเป็นชิ้นเนี่ยนะ Apple เนี่ยไม่ใช่มีส่วนแบ่งตลาดของสมาร์ทโฟนในปี สองพันสิบหก นะมีแค่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะหลายคนคิดว่าเฮ้ย โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ย Apple จะจะได้ส่วนแบ่งเยอะเนี่ยไม่เยอะนะ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Samsung ยังเยอะกว่าเลยนะ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแบรนด์อื่นๆรวมกันตั้ง หกสิบสี่จุดเจ็ด แต่ดูกำไรนะ กำไรของตลาดทั้งหมดเนี่ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของ Apple คือขายจำนวนน้อยก็จริงแต่ขายได้กำไรสูงมากครับราคา iPhone iPad ไม่ถูกเลยนะครับ Samsung ยังได้แค่ สิบสี่จุดหก นะไอ้ไอ้ที่ขายเยอะเยอะสุด หกสิบสี่จุดเจ็ด เนี่ยกำไรจริง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดเอง ถามว่าแล้วเอ๊ะ Apple มันดังมาได้ไงอาจารย์กาเลเวเนี่ยก็วิเคราะห์บอกว่าอันแรกเลยคือผู้ก่อตั้งคือไอคอนของวงการเราพูดถึงสตีฟ จ็อบส์ คือประมาณว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยคนแบบโซฮกคนนับถือนะครับอันที่สอง Apple เนี่ยเน้นเขาเรียกว่าเป็นงานศิลป์ชั้นเลิศคือเขาไม่ได้แบบ just มือถือนะการถือ Apple เนี่ยมันสะท้อนตัวตนว่าแบบฉันเป็นคนล้ำสมัยฉันเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นู่นนี่นั่นมันเป็นงานศิลป์ชั้นเลิศ อันที่สาม Apple ทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเขาทำทุกอย่างนะครับสร้างมือถือทำเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม App Store ต่างๆเก็บคนทำแอปก็ต้องผ่านเขาแล้วเขาก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็น system ที่มันปิดอะ closed system นะครับคือคือใครก็ตามมันต้องผ่านประตูของ Apple เท่าเท่านั้นอะไรเงี้ยมีห้างจัดจำหน่ายมีร้าน พวก iStore ต่างๆนะเพราะนั้นอันที่สามจะทำให้เขากินรวบเลยนะครับทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแล้วก็สเกลเขาไม่ใช่เล็กๆคือสเกลระดับโลก Apple ไม่ได้ขายเฉพาะที่อเมริกานะครับขายทั่วโลกนะครับขายทั่วโลกแถมข้อที่ห้านะครับราคาระดับพรีเมียม คือแปลว่า ไม่ได้ขายอัน สองสามร้อย ห้าหกร้อยนะเป็นหลายหมื่นนะครับหลายหมื่น Apple ถ้าใครรู้จักเนี่ยจึงเราจึงทราบนะเขามีเงินเยอะมาก คือเงินสดเนี่ยเหลือแบบ คือเหลือจนจนไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะนะแต่ตอนนี้เขาก็พยายามจะไปขยาย โอกาสต่างๆเช่นล่าสุดก็มีแนวโน้มจะไปทำรถละนะรถไฟฟ้ารถไม่มีคนขับอะไรพวกนั้นนะซึ่งผมเชื่อว่าเขาทำได้นะ อ่ะเราผ่านไปสองอันแล้วนะ Amazon Apple บริษัทยักษ์ใหญ่ที่สาม Facebook ผมว่าทุกคนคงรู้จักมั้งครับนะ Facebook ก็เป็นอะไรที่แบบ ยึดยึดครองจำนวน user ได้เยอะที่สุดเลยอะเป็นเป็นหลักพันล้านน่ะคือเรานึกแบรนด์ที่มีจำนวนผู้ใช้เกินพันล้านเนี่ยน้อยนะ ไม่แทบไม่มีเลยยังนึกไม่ค่อยออกเลยแต่ Facebook เนี่ยถึงแล้ว แล้ว Facebook เนี่ยชอบมาดึงดูดเวลาเราไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้กับ Facebook เนี่ยต่อวันนน่าจะเป็นสถิติในปีธันวาคมปี สองพันสิบหก เนี่ยเราเข้าใจว่าน่าจะของอเมริกานะครับ สามสิบห้า นาทีนะ แต่มันไม่ใช่แค่ Facebook นะ Facebook ยังไปซื้อ WhatsApp Facebook ยังไปซื้อ Instagram ไอ้ WhatsApp Instagram ก็อีก ยี่สิบห้า นาทีนะ เพราะฉะนั้นเขาค่อยๆกินเวลาแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ Facebook เนี่ยใช้หลักการทางการตลาดธรรมดาเลยครับ คือเริ่มต้นจาก awareness นะ รับรู้แล้วว่ามี Facebook เสร็จแล้วก็พิจารณาว่า เอ๊ะ ฉันจะยังไงดี แล้วก็ตัดสินใจซื้อ แล้วก็กลายเป็นแฟนคลับ เราเอ่อ ติด Facebook การนั่งอ่านกันเนี่ย เราคือแฟนคลับของ Facebook แบรนด์ก็จะต้องมาจ่ายค่าโฆษณาผ่านเพจของ Facebook ให้คนเห็นแบรนด์อะไรต่างๆ Facebook ก็เก็บเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือ คือสิ่งที่น่าสนใจ นอกจากนั้นเนี่ย Facebook ยังเก็บข้อมูลเรามหาศาลนะ เขาเขารู้หมดเลยนะ มีคนเคยบอกว่า ถ้าเรามีเพื่อน สามร้อยห้าสิบ คนขึ้นไป ถ้าผมจำตัวเลขผิดต้องขออภัยนะครับ มันจะสามารถเอา เอ ไอ ของ Facebook เนี่ยทำนายตัวผมได้ดีกว่า ภรรยาผมจะมาทำนายตัวผม หรือได้ดีกว่าตัวเองอ่ะตัวผมเองอ่ะจะทำนายตัวเองด้วยซ้ำ แปลว่ามันมันมัน มันยิ่งใหญ่มากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อ Facebook ทำได้ ค่อนข้าง จะเรียกว่าดีนะครับ คือเรื่องของ อุตสาหกรรมโฆษณา ตอนนี้เนี่ยอันอันดับหนึ่งยังอยู่ที่ตอนนี้คือปี สองพันสิบหก เพอหนังสือเล่มนี้มันออกมา สี่ห้า ปีแล้ว นะ Google เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ Facebook เนี่ย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ในขณะนี่คืออัตราการเติบโตนะครับ ขอโทษทีไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ market share นะครับ Google เนี่ยเติบโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี Facebook สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ขณะที่องค์กรโฆษณาดิจิตอลอื่นๆเนี่ยลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะ คือ คือไปโฆษณาผ่านเว็บทรงเว็บไซต์มันไม่ work แล้วไง ผ่าน Facebook เนี่ยมัน work กว่า ผ่าน Google เนี่ยมัน work กว่านะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ อ่า Facebook เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เขาก็มีเรื่องราวที่มันเป็น dark side ใช่ไหม ไปเก็บข้อมูลไปเปิดเผยข้อมูลที่มันไม่ควรเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าใครคอยติดตามนะ Facebook ก็เคยโดน ขึ้นศาลขึ้นอะไรเยอะแยะเลยนะ บริษัทสุดท้ายที่หนังสือเล่มนี้หยิบยกเข้ามาก็คือ Google นะครับ เขาบอกว่า Google ก็เหมือนกับ ศาสนา อารมณ์แบบนั้นเลยนะ เหมือนกับพระเจ้าที่แบบคุณอยากจะรู้อะไรคุณถาม แล้ว Google ตอบเราได้หมดเลยนะครับ ทุกเรื่องที่ที่เราถาม มูลค่าการตลาดของ Google ในกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบหก เนี่ย ห้าร้อยสามสิบสอง พันล้านเหรียญ นะ คือมันมากกว่า Disney Comcast Time Warner ดับเบิลยู พี พี twentieth Century Fox และอื่นๆรวมกันนะ คือประมาณว่า คือทำไมต้องเทียบกับพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นคล้ายๆสื่อไงนะครับ แต่ Google มันกินรวบหมดเลย เพราะว่าค่าโฆษณาค่าอะไรมันก็วิ่งเข้ามาที่ Google นะ มันก็ไม่ได้ไปสื่อตาม สื่อปกติอะคือคือคือไม่เอาแล้วอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ย New York Times ซึ่งซึ่งคนเขียนเนี่ยเขาเคยเป็นบอร์ดนะครับ ก็สู้ไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็โดน Google แบบ เอาคอนเทนต์ไปลงเอาอะไรไปลงต่างๆนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่า เป็นยุคของพระเจ้าองค์ใหม่ อารมณ์แบบนี้นะครับ ก็ทุกคนคงรู้จักเรื่องของ Google นะ คราวนี้ทั้ง สี่ บริษัทเนี้ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มีบาปอะไรบ้าง บาปคือสิ่งที่ ทำได้ไม่ดีอ่ะคือคือเป็นเป็นสีเทาหรืออาจจะสีดำด้วยซ้ำเนี่ยอันแรกคือขโมยและปกป้องนะครับ คือเขาบอกว่าธุรกิจพวกนี้ใช้คำโกหก แล้วก็บางทีก็ใช้ทรัพย์สินทางปัญญาที่ขโมยมาจากคนอื่นเพื่อเร่งสร้างมูลค่านะอันนี้คือสิ่งที่ทำกันเป็นปกติแล้วเราไม่เราเขาบอกเราจินตนาการไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ปกป้องไอ้ไอ้ไอ้ขั้วอำนาจแบบนี้ไว้นะให้เขามีสิทธิ์ได้ทำในขณะที่รัฐบาลก็นิ่งเฉยนะครับ อันนี้ก็ก็ เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงเขาเขาบอกว่าแม้กระทั่งอย่าง Apple ขโมยอะไรเขาบอกว่า Steve Jobs เอาเทคโนโลยีเดสก์ท็อปที่ที่เน้นการใช้เมาส์ของ Xerox มาสร้างเป็นคอมพิวเตอร์อย่างนี้ก็คือการขโมยเหมือนกัน นะอันนี้อันนี้ก็เป็น คล้ายๆเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่อาจารย์เขาบอก อันที่สองเขาบอกอันนี้ไม่ได้ขโมยเป็นบาปที่สองแต่ขอยืมนะขอยืมคือแบบประมาณว่าเราเราไม่ได้เอา ขโมยนะ แต่เรา เอาคอนเซปต์นี้เขาบอกอย่าง Google เนี่ยก็เอาคอนเทนต์จากคนอื่นๆเนี่ยเอามาโชว์เอามาแสดงทั้งๆที่คอนเทนต์นั้นเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบพรีเมียมนะแต่ Google ก็สามารถเอาเอามาใช้ฟรีๆได้เลยนะครับแล้วเวลาจะโฆษณาก็มันต้องมาจ่ายผ่าน Google ทั้งๆที่จริงเว็บนั้นเนี่ยมันควรจะได้ค่าโฆษณาเต็มๆถ้าเกิดเขาทำคอนเทนต์มาดีๆใช่ไหมคนอ่านคอนเทนต์เขาเยอะจริงๆเขาควรได้ค่าโฆษณาแต่ Google มาถึงมาเหมือนมา มา take over อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นไม่ได้ขโมยนะยังคนยังไปเว็บนั้นอยู่นะครับอย่างเงี้ยอารมณ์เป็นแบบเนี้ยนะครับก็ ก็เป็นบาปเขาใช้คำว่าบาปอันที่สองนะครับที่เกิดขึ้นนะ ในหนังสือเล่มนี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเรื่องเอ่อเล่าเรื่อง จะเรียกว่าอะไรนะว่าทำไมไอ้บริษัทเหล่านี้เนี่ย มันถึงเติบโตนะครับเขามีวิธีการทำแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็มีการบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเขาเรียกอัลกอริทึมตัว T นะเป็นตัว T คืองี้ คืออันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขามีผลิตภัณฑ์ที่แตกต่าง ไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Google หรืออ่า Amazon เนี่ยเขาเขาเป็นธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นแตกต่างนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นมุมแรก อันที่ สอง คือเขามีวิสัยทัศน์นะเขามองเห็น อย่างเช่นเขาบอกว่า Google เนี่ยเขาจะดูแลข้อมูลทั้งโลกเลยนะคือวิสัยทัศน์ที่มันมันมันยิ่งใหญ่ อันที่ สาม คือทั้ง สี่ บริษัทนี้ไม่ได้มีลูกค้าแค่อเมริกา เขาบอกว่าลูกค้าบริษัทเนี่ยทั่วโลกนะ Amazon เนี่ยรายได้นอกสหรัฐอเมริกา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Google ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ Facebook ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Apple นี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นั้นเนี่ยเขามีลูกค้าทั่วโลก อันที่ สี่ คือมีแต่คนรักครับ Facebook เอ้ยชอบชอบชอบเล่น เอ้ยมือถือก็ใช้ของสมาร์ทโฟนก็ใช้ของ Apple Search อะไรก็ search ผ่าน Google นะครับ หรือซื้อสั่งซื้ออาจจะสั่งซื้อผ่าน Amazon เพราะนั้นมีแต่คนรักมันจึงทำแบบนี้ได้ แล้วอันที่ ห้า คือธุรกิจเขาเป็นต้นน้ำยันปลายน้ำอย่างที่เมื่อกี้พูดนะทำทุกอย่างมีช่องทางการจำหน่ายของตัวเอง ควบคุมคือไม่ต้องไปไปพึ่งใครอ่ะอีกประการหนึ่งอันที่ หก ที่ทำให้บริษัทเหล่านี้ประสบความสำเร็จคือเขามี เอ ไอ Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นข้อมูลพฤติกรรมของคนใช้ นึกถึง Google Google เดี๋ยวเวลาเรา search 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 อะไรเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าไอ้นี่ชอบอะไร แล้วเดี๋ยวมันเอาโฆษณามาแปะให้เราอ่านดู ให้เราอ่านเอง Facebook เหมือนกันเข้าไปเพจไหนไปไลค์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโฆษณาโผล่มาเนี่ยมันเอาข้อมูลคนเป็นพันล้านมานั่งคิดมานั่งประมวลผลเนาะ Amazon ลองเข้าไป search นะครับเดี๋ยวก็จะมีโฆษณามานะหรือแม้กระทั่ง Apple เองในคลาวด์ในอะไรต่างๆที่เราใช้เนี่ยแอปเอิร์ฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีลิงก์เข้ามา พวกนี้เนี่ยได้ข้อมูลจากเราเนี่ยมหาศาล ที่สำคัญอันที่ เจ็ด ครับเขาเรียกว่าตัวเร่งความเร็วนะครับพวกนี้จะสร้างนวัตกรรมสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันมันจะทำให้นวัตกรรมมันโดดเด่นแตกต่างก้าวกระโดดนะอีกเรื่องนึงคือเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับคือเขาบอกว่าไอ้ที่บริษัทพ่อมดดังๆพวกนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จเนี่ยมันไปอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์เนาะซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับสแตนฟอร์ดซึ่งมันมีนักโปรแกรมเมอร์ระดับ top ของโลกมารวมกัน หรือเบิร์กลีย์ ยู ซี เบิร์กลีย์นะครับก็เป็นมหาลัยอันดับสามเนี่ยเขาบอกสแตนฟอร์ดอันดับสอง พวกนี้มันก็จะลิงก์กันแล้วมันก็ทำให้องค์กรเหล่านี้เนี่ยได้แต่คนเก่งๆเข้าไปเข้าไปทำงาน คราวนี้คำถามคือมันมีสี่ สี่บริษัทนี้แล้วมันไม่มีบริษัทที่ ห้า จะเข้ามาได้เลยเหรอ หนังสือเล่มนี้ตอนท้ายเล่มเขาก็บอกว่ามี candidate มีนะอาลีบาบานะหลายคนคงรู้จักนะ ท่านนึกไม่ออกก็ Amazon ของจีนน่ะอารมณ์แบบนั้นนะแต่มันเติบโตทุกปีนะ ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยข้อมูลเนี่ยเติบโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพันสิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองพันสิบหก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอาลีบาบาเนี่ยจะเข้ามาท้าทายได้นะครับ เทสลาของอีลอน มัสก์นี่เขาพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะ แต่เทสลาตอนนี้เป็นบริษัทที่ระดับโอ้โหไปไกลแล้วนะครับ ในข้อมูลในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาหุ้นต่อยอดขายของ Tesla เนี่ย หกจุดห้า เท่านะตอนนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะครับ งานที่ จี เอ็ม เนี่ยจุดสองเก้า เท่า Ford จุดสามสอง เท่า คนละสเกลเลยครับ อันที่สามที่เขาบอกว่ามีลุ้นจะเข้ามาเป็นพ่อมดตัวที่ ห้า คือ Uber เพราะว่าเขาบอกว่ามีคนสอง สองล้านคนที่กำลังขับ Uber อยู่นะ ซึ่งสูงกว่าพวก สายการบินอีกนะ Delta United FedEx ยู พี เอส รวมกันนะ พนักงานพวกนี้รวมกันเนี่ยไม่ถึงของ Uber อันเดียวเลยนะครับ บริษัทถัดไปที่เขาคิดว่าก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาก็คือ Walmart นะ ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าโดน Amazon วิ่งนำหน้าไปก่อน แต่ตอนหลัง Walmart ก็พยายามจะทำเรื่องของ ออนไลน์นะครับทำไปซื้อ เจ็ต ดอท คอม มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันถัดไปแน่นอนยักษ์ตัวใหญ่แต่ในอดีตเขาเรียกว่าอดีตปีศาจยักษ์แห่ง Redmond ก็คือ Microsoft นะครับ Microsoft ก็ไปซื้อ LinkedIn ไปอะไรมาอย่างเงี้ยก็เขาก็บอกว่าก็มีโอกาสกลับขึ้นมาได้ ถัดไปคือ Airbnb ครับที่มีโอกาสนะครับ ก็คล้ายๆกับ Uber แต่ว่าเป็นเรื่องของสถานที่นะเพิ่งเข้าตลาดหุ้นมาสักปีที่แล้วมั้งครับ แล้วก็ยักษ์ใหญ่ ก่อนที่ Google Microsoft จะเกิดอีกคือ ไอ บี เอ็ม นะก็บอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะดูว่า มันคงจะยากแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ไม่ไม่ได้นะครับ ก็บอกว่าตอนนี้มีพระเอกตัวใหม่ที่น่ากลัวชื่อว่าวัตสันเป็นบริษัทที่เข้าถึงตลาดทั่วโลกควบคุมกระบวนการทุกอย่าง นะครับ แต่ก็ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างนะ นอกนั้นจะเป็นบริษัทที่ มีโอกาส เช่น Verizon เอ ที แอนด์ ที Comcast Time Warner ต่างๆนะ โดยสรุปแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เราเรารู้จัก บริษัทเหล่านี้ แต่ว่าเรารู้จักในฐานะของ User เป็นส่วนใหญ่นะครับ เราอาจจะไม่รู้จักแนวคิด หรือแม้กระทั่งเรื่องที่มันเป็นเทาๆ เรื่องที่มันดูแบบ เฮ้ยมันทำไมมันทำอะไรแบบนั้นแบบนี้เนี่ย ผมว่าลองอ่านดูก็ก็ก็ได้ไอเดีย มี มีประเด็นอะไรต่างๆ สุดท้ายเนี่ยอาจารย์เขาก็จะมีแบบทิปส์มีอะไรต่างๆเข้ามานะ ผมชอบอันหนึ่งไหนๆพูดถึงตรงนี้แล้ว คือเขาบอกว่า ยิ่งงานที่มันเซ็กซี่เนี่ยนะศักยภาพของอาชีพมันยิ่งต่ำเออลองดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบแนวคิดมากๆเนี่ยไอ้ Algebra of Happiness เนี่ยลองไป หาอ่านดูผมไม่แน่ใจมีเป็นไทยหรือเปล่านะเล่มที่สอง นะครับ แต่ถ้าเล่มนี้เล่มไอ้ The Four เนี่ยผมอ่านภาษาไทยด้วยซ้ำผมไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษนะครับ ก็อ่านแล้วก็ทึ่งเนาะแล้วก็อาจารย์ก็ทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับ แนะนำกันแล้วกันแนะนำนะครับ อาจารย์กาลเวย์อย่างที่บอกเป็นอาจารย์ที่ New York University Stern นั่นคือ Business School ของ New York University นะครับ ก็ อ่านแล้วชอบนะครับ โอเคครับ The Four นะครับ เปิดโปงด้านสีเทาของ สี่ พ่อมด ไอ ที Facebook Google Amazon Apple โดย Scott Galloway หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เรื่องโควิดก็ถ้าท่านเบื่อก็อาจจะปิดตั้งแต่ตรงนี้ได้เลย ก็แค่ย้ำเตือนว่า หนึ่ง ใส่หน้ากากเข้มข้น สอง หลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชนนะครับถ้าไม่จำเป็น อยู่ห่างให้มากที่สุด สาม ล้างมือนะครับ สี่ ถ้าเป็นไปได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ก็น่าจะเป็นสี่ข้อที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้นะเรื่องเศรษฐกิจสังคมต่างๆเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปก็ต้องช่วยๆกันนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.